ตัวเท่าไหร่อันนี้เนี่ยใหญ่ พี่น้อง ของฝาก เหมือนกันจ้าจ้า หมดแล้วไม่มีแล้ว หาของกินพี่น้อง หาของกิน
เอาเส้น ไม่เอาเส้นนะ
นี่อะไรปู
ดูกระตอยทอดกรอบค่ะพี่
ก็พายุมันเข้าไง เอาไข่ เอาไข่ด้วย
ไข่กี่ห่อครับ
สาม หมดแล้วไม่มีแล้วหาของกินพี่น้อง หาของกิน ทำหน้ากินนะเฟรนช์ฟราย อะไรอ่ะ หมดแล้วไม่มีแล้วหาของกินพี่น้อง หาของกิน อันนี้ไข่หมึกอันนี้ย่างหมึก
ที่กรอบอร่อยนะคะกล่องละสามสิบบาท
นี่ปู แล้วเราจะไปนั่งตรงนู้นไป เดินไปอีกเดี๋ยวเดินมาเอา
เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
เอาไม้ไม้
อะไรไหมคะ
เอาไม้ไม้
อะไรไหมคะ
ทำหน้ากินนะเฟรนช์ฟราย อะไรอ่ะ ภาพของไทย ก็พายุมันเข้าไง ทะเลโอ้ทะเลค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ ตัวเท่าไหร่อันนี้เนี่ยใหญ่ พี่น้อง ของฝาก เหมือนกันจ้าจ้า แล้วรถเฉียวตูด
ไปเดินนู่นกันไหม
นะ
เดินวุบวุบวุบ
เดี๋ยวเดินมา ใครจะกินหมึกก็ตามมานะจ้าตามมาใครสนใจก็ตามมา เอา อันนี้แบบหมึกไอ้นี่นะ
ก่อนค่ะ
ทำน่ากินนะเฟรนช์ฟราย อะไรอ่ะ เอาไข่ เอาไข่ด้วย
ไข่กี่ห่อครับ
สาม ยำอะไร ยำขนมจีนไหม
โอ้ยมาทะเลกินยำขนมจีนวะจ๊ะ
เอาเหรอ
ก็ยำรวม
นี่ยำรวมเนาะ เอายำรวม
จ้า
พ่อเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หัวมันก็อยู่
ใหญ่ โอ้ยอย่างนั้น อวบเลยอ่ะ โอ้ยอย่างนั้น อวบเลยอ่ะ พ่อเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หัวมันก็อยู่
โอ้ยอย่างนั้น อวบเลยอ่ะ แล้วรถเฉียวตูด
ไปเดินนู่นกันไหม
นะ
เดินวุบวุบวุบ
เดี๋ยวเดินมา ทำ อุ้ย ไม่ค่อยยืนกลางถนนมันเกือบลืมตัวเนี่ย เออ
ของ
ก็พายุมันเข้าไง อันนี้ไข่หมึก อันนี้ย่างหมึก หมดแล้วไม่มีแล้ว หาของกินพี่น้อง หาของกิน ทำหน้ากินนะเฟรนช์ฟราย อะไรอ่ะ อันนี้แบบหมึกไอ้นี่นะ หมดแล้วหมดแล้ว อันนี้เป็นหมึกไอ้นี่ ใหญ่ จ้ะ อันนี้ไข่หมึกอันนี้ย่างหมึก เอาไม้ไม้
อะไรไม่คะคุณ
อันนี้แบบหมึกไอ้นี่นะ อันนี้แบบหมึกไอ้นี่นะ
ที่กรอบอร่อยนะคะกล่องละสามสิบบาท
ไม่ปุ๊บ แล้วเราจะไปนั่งตรงนู้นไป เดินไปอีกเดี๋ยวเดินมาเอา
เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
อุ้ย ไม่ค่อยยืนกลางถนนมันลืมตัวเนี่ย เออ ภาพของใคร อุ้ย ไม่ค่อยยืนกลางถนนมันลืมตัวเนี่ย เออ ใหญ่
ร้อยห้า
จ้ะ ทำน่ากินนะเฟรนช์ฟราย อะไรอ่ะ เอาไม้ไม้
อะไรไหมคะ
รถ ทะเลโอ้ทะเลข้าง ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ
เอาเส้น แม่เอาเส้นนะ
นี่อะไรปู
ปูกระตอยทอดกรอบครับพี่
พ่อสั่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หัวมันก็อยู่